สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมท่านผู้ชมวันนี้ไทยก็มีนิมิตใหม่ที่ดีอีกแล้วนะครับเอาบุญมาฝากพิธีหล่อพระที่พักสงฆ์ ธงทองนะครับผม อนุโมทนาร่วมชมไปด้วยกันนะครับ ปางเปิดโลกครับ เพื่อนท่านผู้ชมครับ ที่พักสงฆ์ธงทองนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองธงนะครับตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับผม อย่าลืมแวะไปผ่านมาเข้ามาเติมเต็มกับที่พักสงฆ์ธงทองเราด้วยนะครับหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอทุกท่านนะครับผม อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุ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 
ท่านที่ยังไม่ได้จัดสายสิญจน์ก็นั่งจัดสายสิญจน์เลย
ครับขณะนี้ก็เตรียมการ
ไม่ว่าที่ไม่ได้จัดก็ตั้งที่นะที่ทาง
ให้ช่าง ได้เตรียมการ
ร่วมอนุโมทนา
เรื่อง ทองนะครับผม
กับการเททองหล่อ
แผ่นทองแผ่นดวง
องค์พระพุทธเจ้าเปิดโลก
หรือทองคำแท้นะครับเพื่อบรรจุลงไปเพื่อหล่อหลอม
ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
เป็นองค์พระนะครับมวลสารต่างๆ
ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์โสพลกิติโต
ที่ได้บรรจุลงไปในเบ้าหล่อหลอมครับ
หัวหน้าที่พักสงฆ์
อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ
ธงทอง ประธานฝ่ายฆราวาสคณะสงฆ์ คณะของพวงดวงดีและครอบครัว
ครับเวลานั้นก็ถึงแล้วนะครับผม เวลาหล่อก็ถึงแล้วนะครับ มวลสารต่างๆทองคำแท้ที่ จะ
ตั้งจิตอธิษฐานจิตตั้งจะได้เวลาแล้ว
เทเป็น สภาพ ครับพี่ๆเพื่อนๆค่ะนี่ฝ่ายช่างก็ได้เตรียม นำมาถึงแล้วนะครับผม
บัดนี้ 15:15 นาที
เบ้าหล่อหลอมก็ได้นำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เลิกงามยามดีกับพิธีการเททองหล่อ ขอกราบอาราธนา
ไปร่วมกันนะครับผม
พุทโธโลเกอุปันโน พุทโธ โลเกอุปันโน พุทโธ โลเก อุปันโน
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับขณะนี้พระอาจารย์ กับฝ่ายช่างก็ได้นำแผ่นทองหรือว่ามวลสารต่างๆ เอาไปลงที่เตาหล่อหลอมเพื่อจะให้เป็นน้ำและก็จะไปเทในแม่พิมพ์นะครับชมไปร่วมกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ชมไปด้วยกันครับสาธุสาธุสาธุ ครับขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้เท น้ำทองลงไปที่แม่พิมพ์นะครับที่เป็นสัดส่วนต่างๆขององค์พระนะครับ ส่วนยอดส่วนเกศ พระอาจารย์ก็จะได้ร่วมเท กับญาติสายบุญทุกท่านไปด้วยกันครับ พร้อมกับ ญาติสายบุญที่นั่ง เรียงรายรอบ พิธีอยู่นี้นะครับร่วมอนุโมทนาร่วมกันครับ ต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้เท เป็นสัดส่วนส่วนสำคัญของ ชิ้นส่วนครับผม ร่วมชมอนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับอนุโมทนาร่วมกับพระอาจารย์ไปด้วยนะครับอนุโมทนา ร่วมกัน ในพิธีเททองครั้งนี้ด้วยครับผมสำนักสงฆ์ธงทองนะครับสาธุสาธุขณะนี้พระอาจารย์ก็ได้ เริ่มเท สัดส่วนสำคัญขององค์พระแล้วนะครับสาธุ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  อนุโมทนาร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ คลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมารุ้นกันต่อไปนะครับว่าเป็นคลิป เททองหรือว่างานบุญต่างๆมาลุ้นคลิปต่อไปนะครับ
ครับในช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับบุคลากร ที่ทำหน้าที่นะครับจากเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยสำหรับถวายพระบูชา
ก็จะเป็นองค์ใหญ่นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
ทั้ง 10 รูป
นมัสการครับ ผลงาน
เอาขันน้ำมนต์ไปยกขันน้ำมนต์มา
ครับเจ้าภาพก็จะได้ว่า
ครับตอนนี้เจ้าพนักงานหลวงพ่อ ยกมือ ภาวนาเชิญท่านอาราช เจ้ากำลังจะบริเวณไปข้างบ้าน
มาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ
ขันน้ำมนต์นิมนต์
สาธุสาธุ
เจ้าภาพเลยครับ เจ้าภาพใหญ่ครับ
สาธุ
ประธานคารวะในเจ้าภาพใหญ่ครับ ประธานฝ่ายคารวะ
ก็พิธีนั้นก็เป็นที่เสร็จสิ้นท่านครับท่านครับ นี่มีใครครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะจ๊ะอดใจถึงไม่ได้กันเลยขอถวายพระโมทนารับพรกันก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหน แต่พิธียังไม่เสร็จ
สาธุสาธุ เต็ม เต็มเต็มให้เต็มเต็ม ภาพเต็มเต็ม
สำหรับในช่วงนี้กระผมจะได้เรียนเชิญ10 ท่าน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระคุณเจ้า กระผมขอเรียนเชิญคุณฮวง กวงบุญ กระผมขอเรียนเชิญ กำนันสุวิทย์เกิดมากกำนันตำบลบ้านคา ขอเรียนเชิญ กำนันเฉลิมชัยศรีพล กำนันตำบลหนองพันจันทร์ ขอเรียนเชิญ กำนันณัฐยุทธร่มโพรี กำนันตำบลบ้านบึง ขอเรียนเชิญ คุณ บัญชาสหัสสิทธิวัฒน์ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สุริยาพุทธบุตร ขอเรียนเชิญ
ส่วนช่างก็ยังเทไปเรื่อยๆอยู่นะครับ
ผู้ใหญ่สุพลบุญธรรม
เทไปเรื่อยๆเพราะว่า
ขอเรียนเชิญ
แม่พิมพ์นั้นสามแม่พิมพ์ใหญ่ทีเดียวครับ
คุณสง่าอินวณีไพบูลย์ ขอเรียนเชิญ
รูปที่พระที่เทออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่าง
คุณพิสิทธิ์พิทักษ์นรเทพ
ปางนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญ คุณสมจิตอาจารย์บุญ เรียนเชิญทั้ง10ท่าน ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม แก่พระคุณเจ้า ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ
ฝ่ายเจ้าภาพ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
แล้วก็พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ หลวงพี่แสงสุรีจารุวโนเป็นคนประเคนหรือถวาย
ครับขณะนี้ฝ่ายเจ้าภาพก็จะได้
เรียบร้อยแล้วครับ
ถวายปัจจุปัจจัยไทยธรรม นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ
พร้อมแล้วประเคนได้เลยครับพร้อมยัง
จะได้ประเคนพระนุเถรานุเถระที่นั่ง
นะทุกท่านเดี๋ยวเมื่อทำการประเคนก็สาธุพร้อมกันนะ
ตามอาสนะนะครับ เจ้าภาพก็จะได้
จะได้อนุโมทนาพร้อมกัน
ถวายปัจจุปัจจัยพร้อมกันนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
พร้อมเพียงนะครับ พร้อมเพียงแล้วประเคนเลยครับผม ครับทุกท่านสาธุการพร้อมกัน สาธุ
สาธุสาธุ
ครับขอขอบพระคุณนะครับทั้ง10ท่าน นะครับ เรียนเชิญกลับที่รับรองเดิมนะครับเพื่อทำการกรวดน้ำ นะครับรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไป
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไทยขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจนนะครับโชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุครับท้ายสุดสุดท้าย ให้ขอล่ำลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีคลิปอะไร ใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมออย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นขวัญตาเป็นสะพานบุญ กับพิธีการงานกุศลต่างๆนะครับท้ายสุดสุดท้ายขอร่ำลาไปแล้วครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ